เฮ้ย ช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีเลยวะพี่
เงียบนะ
โอ้โหยังเงียบอ่ะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ปกระฆังสามเก้าเฮ้ยเนื้อเงินนี่หว่าเฮ้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อยองค์เท่าไหร่เนี่ย
เนี่ยเหรอ เนื้อเงินพี่ ผมเอาองค์ละพันพอพี่แบ่งกัน
องค์ละพัน
ได้ครับ
สามองค์ลดได้ไหม
โหเนี่ยน้องแบ่งให้พี่แล้ว
แต่มันก็ได้ขายได้ประมาณเนี้ยนะ
อืม
เออเอออ่ะโอเคสามพันนะ
โหเนี่ยบินแรกเลยพี่
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ช่วยๆกันไปทุกวันเนี้ยขายผ้าก็ไม่ได้เอาแบบว่าจะเอาพวกเอาแบบตังค์อย่างเดียวนะเน้นเน้นเน้นความสัมพันธ์ให้เป็นส่วนใหญ่
อ่าขายภาพแบบมิตรภาพ
ใช่ใช่อ่ะสามพัน
อ่า ขอบคุณครับพี่
ใจมากขอบใจมากโอเค
โหนี่บินแรก
เฮ้ย
อ่ายังชั่ว
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดี
พี่ องค์นี้เท่าไหร่พี่
พันสองเนื้อเงิน
เจ็ดร้อยได้ไหมพี่
เอาแบ่งไปเปิดบินเปิดบินเปิดบิน
ขอบคุณครับพี่สแกน
โอนได้ไม่มีปัญหา โอเค
นี่นะพี่
ขายได้เป็นพันนะ
เป็นพันเลยเหรอ
จริงลองดู
โอ้ย
โอ้ขอบคุณมากพี่
ครับครับ
พี่
นะ
เมื่อกี้เพิ่งซื้อผมไปพันไม่ใช่หรอ
แบ่งกันไปคนเราเล่นพระเนี่ยผมบอกให้มันต้องใจกว้าง ขาดทุนถือว่าได้บุญแรง
ทุนเยอะนะพี่
ฮัลโหลมึงโทรมาทำไมนักหนาวะกูเห็นมึงโทรมาหลายครั้งแล้วกูทำงานอยู่ตลอดกูไม่เคยไปยุ่งเรื่องอื่นเลยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆกูไม่ใช่ต่อนะเว้ยที่จะไปจีบหญิงจีบอะไรอยู่ร้านตัดผมไปจีบเมียเขาอะไม่ใช่อย่างนั้นนะเว้ย
พี่ เวรแล้วพี่ตูนพี่ พี่ตูน
ตังกูก็เก็บให้มึงตลอดเอ้ยมึงเฉยๆมึงเชื่อกูเดี๋ยวเรื่องนี้กูจัดการเองมึงอยู่เฉยๆวันเนี้ยกูก็มาต้องแตกหัก
มันจะดีเหรอพี่
กูบอกมึงแล้วดีที่สุดบอกมึงแล้วหลังจากนี้นะกูกลับบ้านไปมึงเจอกูกูไม่ใช่ต่อนะหลอกขายคนนู้นคนนี้จะจีบสงจีบสาวไม่ใช่กูนั่นมันไอ้ต่อ
ไม่ใช่พี่ โทรศัพท์ผม โทรศัพท์ผม
เอ้า
โอ้โห
ขอโทษ
ไปซะแล้วเจนนี่ฟังพี่ก่อน
ใจดีครับ
อ้าวไอ้รูปหล่อว่าไง
มีพระมาขาย
เอาผมรู้แล้วเราคงไม่เอาชีมาขายข้าหรอก
ลองดูก่อน
โอ้ยวันละครั้ง
แน่นอน
เท่าไหร่
เอาพันห้าพี่ลองดูก่อน พันห้าแค่นั้นแหละโอ้
เจ็ดร้อย ราคาเดียว
เอาพันหนึ่งละกันพี่ไก่จบเลย
เห็นหน้าตาหล่อเนี่ยหน้าตาดีไม่ตาตาไม่ดีไม่ซื้อนะเนี่ย
เฮ้ย
มีอะไรมาเสิร์ฟได้อีก
ได้
ยินดี
ขอบคุณครับ
เออ
พี่
ฮะ
เมื่อกี้รู้ป่าวผมทำไง
ทำไง
เอาไปขายได้กำไรสามร้อย
เฮ้ยผมบอกแล้วได้กำไรแน่นอน
โอ้โหโคตรเจ้าเลยพี่มีอีกไหม
มันต้องอย่างนี้มีสององค์
อีกสองเอาสององค์นี้ใช่ไหม
พันสี่สองพันสี่นะ
ได้โอ้โหสแกนเหมือนเดิมพี่เข้าใจพี่
อ่ะพันเดิม เยี่ยม
เฮ้ย ขาดทุนเยอะนะพี่
เชื่อผมเหอะแบ่งไปคนเราเอาสังคมไว้เล่นผ้า
พี่ไก่
เฮ้ยว่าไง
เหมือนเดิมเลยสององค์
โอ้โหของเก่ายังไม่ได้ขายเลย
งา
เฮ้ยองค์นี้สวยเว้ย
สวยโก้
คู่พันห้าได้ปะล่ะ
เอาเท่าเดิมอันเท่าอันเก่าอ่ะขอสองพัน
อ่ะซื้อไปทีหนึ่งนะไอ้รูปหล่อเฮ้ย
ชอบจริงๆมีอะไรก็ซื้อ
อย่างนี้แม่งมีอะไรมึงก็มาพี่เสิร์ฟพี่ตลอดพี่ยินดีซื้ออยู่แล้ว
เราไม่อั้นว่างั้น
มาเหอะซื้อไม่มียุบซื้อไม่มียุบ
โอเค ขอบคุณครับพี่
จัดให้
พี่
เป็นไง
ได้อีกแล้ว
ก็ผมบอกแล้ว
โอ้โห
ยังไงมันก็ต้องได้เออ
โคตรเจ๋งอ่ะ มีอีกไหม โอ้นี่กำไรเพียบเลยเนี่ย
เอาเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้า ได้นะได้นะ
เอาพี่สแกนเหมือนเดิม
เอาเลยเพราะว่ามันขายได้อยู่แล้วสบายสบาย
โคตรง่ายอ่ะโอ้โห
ใช่ นี่แหละเขาเรียกว่าอาชีพมหัศจรรย์
มหัศจรรย์จริง
ได้อ่ะลองดูไม่มีปัญหา
โอเคขอบคุณมากพี่
ได้ได้ได้ ต่อเป็นไงวะเมียว่าไง
บล็อกผมมาดิพี่
โอ้ยขอโทษเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พาไปกินพาไปกินเหล้ามื้อนี้มื้อเย็นเชื่อพี่
โอ้เลี้ยงผมนะ
ได้มีปัญหาหรอกอยู่กับพี่
พี่ไก่
เออว่าไง
นี่
โอ้โหมึง
มาเป็นลัง
มึงรีบลงปั๊มหรือเปล่าวะเนี่ย
ลองดูก่อนมาเป็นลัง
โอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ย
เอาแปดหมื่นห้าพอคนเคยซื้อกันเอง
แปดหมื่นห้าเฮ้ยทำไมมึงใจดีอย่างวะ
แปดหมื่นห้า เอาลองดูก่อน
โอ้โหไอ้คิดเจ็ด
อ้าว
โอ้โหพระเก๊เนี่ยอย่างเงี้ย
มันจะเก๋ได้ไง
อันนี้เก๊อันนี้แท้อันนี้แท้อันนี้เก๊
มันหมาเหมือนกันเลยนะลองดูก่อนลองดูดีๆ
ก็ดูแล้วดูชัดแล้วอันเนี้ย
ลองดูองค์อื่นเนี่ยนี่องค์นี้เป็นไง
ไม่ต้องดูเก๊ถ้าเก๊ก็เก๊ยกลังไงเนี่ยเหมือนกัน
เก๋เก๋ยกหลังเลยเหรอ
อย่างเงี้ยเก๊ยกลังไม่เอาอย่างงี้ไม่เอาไม่เอาเอากลับเลยอันนี้ซื้ออันนี้ซื้ออันนี้ไม่เอา
เจ็ดเจ็ดหมื่นอ่ะเจ็ดหมื่น
เออไม่เอา
หกหมื่นได้ไหม
อืม เอากลับก่อน
เก๋เหรอวะ
อ๋อเป็นไรหน้าเหี่ยวหน้าแห้ง
เก๋ดิพี่
เอาเหรอ
ผมคืนได้ไหมอ่ะลังเนี้ย
เอาแล้วแล้วไอ้สามองค์ที่เอาไปได้กำไรไหม
ก็ก็ได้อะ
เอาแล้วไม่เห็นต้องแบ่งผมเลยทีได้กำไรอะเงียบไม่แบ่งทีเก๊มาคืนโอ้โหเล่นอะไรรับผิดชอบตัวเองดิโอ้โหซื้อแล้วซื้อเลยได้ปะโททีได้กำไรไม่เคยมาแบ่งไม่ประกันหาเหตุทั้งนั้นแหละ ไปต่อกลับบ้าน เฮ้ยพาไปกินเหล้าช่างมันเมียคนเดียวพี่หาให้ใหม่ได้
เดี๋ยวต้องโทรหาพ่อตาเนี่ยไม่รู้จะบล็อกผมอีกเปล่า
เฮ้ย บอกเหมือนเดิมแล้ว